สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านวันนี้พบกับช็อตเด็ดโบราณอีกแล้วนะครับ ฝากกดแชร์ด้วยนะและฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ เป็นพระบ้านบ้านพระบ้านบ้าน 100% เลยนะครับ มาพบองค์แรกเลยดีกว่า คือเด็ดสมชื่อช่องแน่นอนครับ พี่ดูหลวงปู่ทวดตรงนี้นะครับเขาเลี่ยมเก็บไว้ผมไม่รู้ว่ารุ่นไหนนะพี่ แต่ให้ผมดูแท้ดูเก๊ผมดูได้นะถ้าเป็นเหรียญอะไรอย่างเงี้ย พี่ดูตัวหนังสือครับ พี่ดูรุ่นเอาเองนะครับ เดี๋ยวแป๊บเดียว พี่ดูตาท่านดูความคมของตัวหนังสือครับ องค์นี้ขอ 1,500 ต่อไปครับ เป็นพระปิดตา น่าจะเป็นหลวงปู่เอี่ยมนะพี่ เป็นเนื้อชินตะกัวพี่ พี่ดูครับขึ้นปานดำ พี่ดู นั่นสนิมแดงๆอะพี่ พี่เห็นไหม แล้วเก่าแท้ดูง่ายนะครับ พี่ดูเนื้อดูดินเบ้าติด เป็นปู่เอี่ยมวัดหนังนะพี่โอ้ย องค์นี้ขอ 2,300 ครับ ต่อไปครับ เป็นหลังหนังสือนะพี่ พี่ดูผิวไฟยังอยู่เลยนะ พี่ดูหน้าดูตาท่าน รอยปั๊ม พี่ดูตัวตัดครับ แล้วพี่ดูด้านหลัง พี่ดูตัวหนังสือเป็นแท่งเลยนะครับ รอยงัด องค์นี้ขอ 2,600 ครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดหน้าจีนปี 08 นะพี่ แท้ดูง่ายนะครับเป็นปี 08 นะครับดินเบ้า พี่ดูธรรมชาติพระชัดเจนครับ พี่ดูรอยตะไบเก็บครับ องค์นี้ขอ 2,500 ครับ ต่อไปครับ เป็นปั๊มซ้ำนะพี่ ปี 05 อาจจะผ่านการใช้มานะพี่ดูคราบเหือ พี่ดูกรอบ พระแท้ดูง่ายนะครับ อาจจะผ่านการใช้มาสักนิดครับ องค์นี้ขอ 2,400 ครับปั๊มซ้ำ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดเตารีดนะครับพิมพ์ A นะพี่องค์นี้รอยปิดทองมานะ พี่ดูดินเบ้า ดูดินเบ้าในซอกครับพี่ดูเนื้อ พี่ดูบัว พี่ดูด้านหลังครับรอยติดทอง องค์นี้ขอ 2,500 ครับ ต่อไปครับเป็นเตารีด องค์นี้ก็เป็นปี 05 นะพี่ พี่ดูเนื้อหา นี่ไม่ต้องลงกล้องก็ดูว่าแท้นะครับ พี่ดู รอยเม็ดเดือด องค์นี้ขอ 2,200 ครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดเนื้อว่านพิมพ์พระรอดนะพี่ องค์นี้โคตรสวยอะพี่ น่าจะ97นะครับ พี่ดูความคมที่นะ พิมพ์จีวรรูบัว พระสวยมากครับ องค์นี้พระสวยนะครับองค์นี้ขอ 2,500 น่าจะเป็นปี 97 นะพี่ ต่อไปครับ เป็นพระกิ่ง องค์นี้เป็นเนื้อทองผสมแบบ ไม่รู้ที่นะพี่ พี่ดูครับ มันมีรอยอะไรครับ พี่ไปหาที่เอาเองนะ ส่วนมากหน้าตาแบบนี้ไม่วัดสุทัศน์ก็วัดบวรนะครับ พระกิ่งองค์นี้ขอ 2,000 ครับ ต่อไปครับ เป็นปู่เอี่ยมวัดหนังเนื้อเมฆพัดนะพี่ ถือบัวอย่างนี้คือปู่เอี่ยมวัดหนังชัดเจนแน่นอนเลยนะครับ แล้วพี่ดูเนื้อเมฆพัดดูความเก่าครับ รอยตะไบกลืนไปหมดแล้วพี่ ปู่เอี่ยมเนื้อเมฆพัดนี่ขอ 2,700 ครับ พระแท้ผมว่าพระแท้ราคานี้ไม่แพงเลยนะพี่ ผมว่านะ ถ้าพี่เอาไปเก็บให้ลูกให้หลานหรือเอาพุทธคุณนะครับ ต่อไปครับเป็นพระกิ่ง เป็นเนื้อทองผสมนะพี่ เก่ากึกองค์นี้ อุดสะโพกพี่ดู 24 กว่าครับ นั้นพี่ดูรอยชอบ พระชัดเจนมากพี่ พระกิ่งองค์นี้ขอ 3,500 มาพบองค์สุดท้ายครับ นี่พี่ ผมไม่ได้ ตัวทอกระไหลทองครับ พี่ดูชัดแต่ว่ากระไหลทองเปิดไปนิดหนึ่งครับ ด้านในเป็นเนื้อทองแดงนะพี่ พี่ดูเสี้ยนวิ่งครับ พี่ดูที่ขาท่านดูเสี้ยนวิ่ง พี่ดูหน้าดูตาท่านนะ เห็นเสี้ยนวิ่งไหม นั่นเสี้ยนวิ่งที่คอพี่ ความคมดูหน้าดูตาท่านนะ เป็นตัวทอนะพี่ แล้วพี่ดูตัวหนังสือด้านหลังครับ พระยังสวยนะครับ ขีบปิ้นรอยปั๊ม ตัวทอนี้องค์นี้ขอ 3,500 สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ถ้าผู้พี่สนใจองค์ไหนก็โทรหาผมได้เลยครับ 0630800174 ครับ ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ